วันนี้ผมจะพามาชมสมุยในยามค่ำคืนกันครับ
You like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
และสมุยก็สวยเสมอยิ่งในยามค่ำคืนนะฮะแต่สำหรับการถ่ายวิดีโอในพื้นที่ที่มีแสงจำกัดนะครับหรือในพื้นที่ที่แสงน้อยนะฮะสิ่งที่เราต้องพบเจอในงานวิดีโอนั่นก็คือในเรื่องของ noise นะครับ noise คือสัญญาณรบกวนภาพนั่นเองนะครับอย่างเช่นภาพตัวอย่างแบบนี้นะครับผม บางครั้งนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะฮะในเรื่องของการตั้งค่าในการช่วยในเรื่องของ noise เนี่ยการตั้งค่าในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะใช้ f-stop ในการช่วยนะครับยิ่งรูรับแสงกว้างเท่าไหร่ก็รับแสงได้มากขึ้นนะครับในเรื่องของ f-stop นะครับหรือในเรื่องของ speed shutter นะฮะและที่สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของ ISO นะครับหรือค่าความไวของแสงนั่นเองนะครับที่ช่วยให้งานวิดีโอของเราเนี่ยในพื้นที่ที่แสงน้อยของเราเนี่ยทำงานได้ดีและคุณภาพไฟล์ดียิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับกล้อง Panasonic Lumix S5 ตัวนี้นะครับมี Dual Native ISO นะครับ Dual Native ISO นะครับก็คือวงจรไฟฟ้า 2 วงจรนะครับวงจรแรกทำงานได้ที่ ISO ต่ำนั่นเองนะครับและอีกวงจรนะฮะนั่นคือวงจรที่2นะครับทำงานได้ดีใน ISO ที่สูงนะครับ2วงจรนี้นะครับมันจะเพิ่มไฟให้สัญญาณรบกวนของเราเนี่ยหรือน้อยของเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับซึ่ง Dual Native ISO ของ Panasonic Lumix S5 ตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของสัญญาณรบกวนหรือน้อยได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งการใช้งาน Dual Native ISO นะครับผมจะยกตัวอย่างในการใช้ไฟล์วิดีโอ Vlog นะครับซึ่งในสภาพแสงที่โอเคหน่อยนะครับก็เบสแรกของมันก็อยู่ที่ 640 จนถึง 2,000 นะครับผมและในพื้นที่ที่ต้องการ ISO มากขึ้นนะครับหรือต้องการคุณภาพไฟล์ที่ดีขึ้นนะฮะในเบสที่ 2 ของ Dual Native ISO ใน Lumix S5 ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ ISO 4000 นะครับผมสำหรับการใช้งาน Dual Native ISO นะครับ และข้อดีของ Dual Native ISO นะครับตัวนี้สามารถช่วยให้งานวิดีโอของเพื่อนๆใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็วิดีโอของเพื่อนๆก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Dual Native ISO นะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับการเอาไปใช้งานในพื้นที่ที่แสงจำกัดหรือแสงน้อยนั่นเองนะครับผมและขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถ่ายวิดีโอครับ